สวัสดีครับ วันนี้ติดตั้งเบาะแค็ปของกระบะเชฟนะครับ นี่ เป็นเบาะแค็ปแบบฉีดฟองน้ำขึ้นรูปนะครับ จะเป็นฟองน้ำแล้วก็ มีโครงเหล็กด้านในนะครับ ตัวพิงก็ติดตั้งแน่นหนานะครับ มียึดน็อตด้วยแล้วก็ตัว ตัวเบาะนั่งก็จะแยกเป็นสองส่วน เพื่อสะดวกในการเปิดที่เก็บเครื่องมือนะครับนี่ ก็วาง นี่ แล้วก็ปิดครับ เบาะแค็ปราคา ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้ ก็จะนั่งสบาย ตัวเนื้อฟองน้ำก็แน่นนะครับ นุ่ม ไม่ยุบตัวง่ายๆสำหรับลูกค้าที่จะสั่งไปติดตั้งเองนะครับเรามีคลิป ในการติดตั้งให้ดู สามารถติดตั้งเองได้เลย ร้านอยู่แถวบางพลีนะครับซอยวัดศรีวลีน้อย ตำบลบางโฉลงนะครับ ตลาดแอร์พอร์ตพลาซ่าสุวรรณภูมิ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่ลูกค้านั่งก็จะนั่งสบายครับ ขอบคุณครับ